สัมพันธ์ยอดกฐินนะ และแต่ละท่านละท่านนะครับเดี๋ยวให้ ทางกำนันสมศักดิ์นะ ก็แต่ละยอดเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็รวมสุทธิเท่าไหร่นะเราจะได้รับทราบกันนะแล้วเราก็จะได้ร่วม ทีนี้ก็กล่าวคำถวายผ้ากฐินกันนะครับ ก็ขอเรียนทาง แต่ละชุดละชุดนะเจ้าภาพแต่ละชุดละชุดกฐินนะครับนะประจำประจำตรงหน้าผ้าไตรของท่านครับ
กระถาง
ตอนนี้เหลือเหลืออีกสองสายยังเช็คยอดอยู่นะทนายแฟร์ดิกกับ
ย่าบอกเอากระถางไปด้วย
ลูกหลานแม่ขับสิริมากรยังร่วมยอดยังไม่จบนะเออ
ยังยังครับ
ตอนนี้เพื่อความพร้อมนะใครอยากได้สมเด็จแท้แท้เลี่ยมทองก็เพิ่มให้ได้เป็นแสนกว่านะที่จะได้ตั้งแต่แต่ละกองแต่ละกองนะแล้วก็ตอนนี้ปีนี้มาไม่ทัน อยากได้สมเด็จก็ไปดูก่อนก็ได้ไปดูที่กุฏิก่อนนะถ่ายรูปไว้สิบห้าภาพสิบห้าองค์นะหลายพิมพ์ด้วยกันเพราะฉะนั้นไปดูแล้วถ้ามั่นใจว่าแท้รีบไปหาพระป่ามาพระป่าที่ทอดได้ทุกวันนะ
แม่อยู่ด้านหลัง ถ่ายรูปไหม
พระป่านี่ทอดได้ทุกวันนะไม่เลือกเหมือนกฐินกฐินต้องปีละครั้งแต่พระป่านี่เรามาทอดได้ทุกวันแจกได้ทุกวันนะแต่ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะแต่เรามีไว้กลุ่มหนึ่งนะปีนี้เราได้มากลุ่มหนึ่งเลยทีเดียวนะใครไปดูก่อนได้เลยที่กุฏินะถ้ามั่นใจว่าแท้แล้วก็รีบไปหาพระป่าหาอะไรมานะทำบุญแล้วก็จะได้เป็นหนึ่งองค์นะ ขอทำความใจท่านทั้งหลายได้ทราบนะ
เอาลองความพร้อมนิดหนึ่งนะครับนะตอนนี้ก็ยังสองสายกำลัง เช็คยอดกฐินอยู่นะครับนะ
โอ เอ็ม จี ไม่ไหวแล้วเหงื่อแตกมากมายอยากจะนอนอยู่ตรงนี้
ครับตอนนี้นะครับจะประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบนะครับแต่ละสายนะครับจำนวนเงินนะครับ เหลืออยู่อีกหนึ่งสายนะครับบริษัทสบายแฟร์แท็กนะครับยังรวบรวมไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับสายแรกนะครับสายการบินสุวรรณภูมินะครับ สองแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้า บาทนะครับ สายที่สองว่าที่ร้อยตรีธรรมนูญนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ครับสายที่สามแม่เล็กดาวลอย แปดหมื่นหนึ่งพัน สายที่สี่ ลูกหลานแม่ใหญ่ขาบนะครับ สามหมื่นเก้าสิบเก้า บาท สายที่ห้านะครับคุณอรุณคุณสิริวัลนะครับ หกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท คณะอุโบสถศีลนะครับพ่อขาวแม่ขาวประจำวัดม่วงค่อมนะครับ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท สายที่เจ็ด แม่บุญนาคทรงสบายนะครับบ้านมะม่วงเจ็ดต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สายที่แปด นะครับแม่สมปองวงคลัง ครับ สมปองวงคลังนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบ บาทนะครับ สายที่เก้าแม่ย้อยศรีนวลสลุง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะครับสายที่สิบคุณดาวซอยสิบสอง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ